ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเขยเชียงคำพาเพลินผมแล้วครับ วันนี้สั่งทุเรียนมาครับ จากจังหวัด ชุมพรนะครับ เรามาแกะพอกันว่าเป็นได้ครับ พอกินหอมๆไว้นะ
อันนี้สั่งมา 10 โลนะเจ้า
10 โลนะครับ
ในราคา 1,300 บาท เดี๋ยวจะขึ้นอันนี้ไว้ให้ 10 โลก็ได้ประมาณ 4 ลูก
4 ลูกนะครับ
โอเค ลูกไหนที่ว่าสุก
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนครับ
เนี่ย นี่เหลืองๆไว้ เป็นทุเรียนผิงซันนะเจ้า เดี๋ยวจะขึ้นเฟซบุ๊กไว้ เนี่ย นี่จังฮะ
เนี่ย แกนเนี่ยมันเสียงเหมือนหมูนะครับเนี่ยนะ
เอา กะ
เนี่ย เสียงมันจะดัง บวบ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 นะครับ
ต้องตำติ้วอีกกันก่อน
นี่นะ เนี่ย โอ้โห เนี่ยครับ เนี่ยครับ
อ่ะ มันเสียงอันอื่นแล้ว
ฟังเสียงอันอื่นนะครับ อันนี้น่าจะ
สีเหลืองๆอยู่อะ
อันนี้มันน่าจะสุกนะเนี่ย
มันแน่นอยู่อะ
มันแน่นอยู่ มันแข็งๆ
บ่ขวาง
เนี่ยครับ
จะผิดจะถูกบ่
นะ จะผิดจะถูก เอาตามความรู้สึกนะครับเนาะ
โอ้ แต่ละพูแบบสวยๆ ทั้งนั้นนะ
มันจะมีเนี่ย มีเสียง เนี่ย เสียงมันจะ
แน่ใจ
แล้ว
แน่ใจก็เอาเลย
มันจะบีบ บีบหนามครับ บีบหนาม บีบหนามมันจะยุบ มันจะยุบ ดูแก่น
ทฤษฎีไหน
ดูแก่น
ทฤษฎีไปเลย
ดูแก่นอื่น
แต่นี่ทำไมเหลืองๆ มันยังบ่
แก่น มาเนี่ย ดูแก่นนี้ แก่นนี้มันจะบีบไปได้เนาะ หนามมันจะไปยุบเนาะ เออ อันนี้ก็หนามยุบ อันนี้ก็สุกแล้วเนี่ย นี่นะ นี่
นี่ไง เปิ้นจะบอกไว้ว่า ตัดวันตี้หยัง กิ๋นได้วันตี้หยัง
เหรอ
วันนี้วันตี้หยัง
วันนี้วันตี้
13
13
เอ้า กิ๋นบ่ได้แต่กั๋น
ไหนอะ ไปเขียนตี้นี่เหรอ
กิ๋นได้ 14
ทาน 14 15 เออ อันก็บ่ได้กิ๋นแล้ว ต้องรอพรุ่งนี้เหรอ
กิ๋นเลยได้ปะ
มันจะสุกหรือเปล่าล่ะ เปิ้นเขียนมาจี้เนาะ นะ
เราจะลองดูเนื้อข้างในพอ
มันเหมือนแน่นๆเหมือนกันนะเนาะ เนี่ยนี่มัน เห็นเนาะมันนี่มันบึกบึกบึกนะ
บึกบึกบึก จักพอเหรอ
บ่ได้ มันเจอบ่ได้นะมันบ่ถึงในอ่ะ เห็นเนาะ มันบ่ถึงในอ่ะ โอ้ยมันบ่ถึงในเลย อย่ามาง่ายนะครับแต่พอเขาเนี่ยเขายังหมากันเตาครับ
โอ้โห เห็นไหม
ลองชิมดู
หวานมากเลย เอาเลยปะ เอาเลยจัดการเลย
มันจะได้กินเนาะ
จัดการเลย
ถ้ามันไม่ได้กินแล้ว
ตึงล่าห้องป่าเชื่อมเนาะ
<laughs> เสียดายอ่ะ ลองผูกแต่มันนิ่มแล้วนะเนาะ
หัวได้แล้วนะมันเริ่มเละแล้วนะเออมันจะเละแล้ว
เละเหรอ หรือว่าได้
ไป
ฮะ
จัดการเลย
ได้ปะได้
ได้
เดี๋ยวมันเป็นการข้างหน้านิ่มนะ แต่หวานโคตรๆเลย
ไป
ท่านผู้ชม ทนไม่ไหวแล้วครับ เราจะใจทฤษฎี ใน YouTube แล้วครับ <laughs> คือ
ต้องมีดคมๆเออ ไอ้
ปาด
เดเพียวบานอะ ตีที่เป็นว่านั่นคือ
นี่ไงครับ
ถ้าเกิดเขากินภูนี่แล้วมันนะ แต่ภูอื่นอ่ะเขาสามารถเก็บไว้ได้แต่ห้ามทุกเนื้อมัน
บ่ได้แกะ อ้อเหรอ อ้อเหรอ นี่ครับ จะเป็นอีหลวงครับเคยหันไหมครับทุเรียนอีหลวง ข้างในมีสักอย่าง
เฮ้ยมันมีอย่างสักอย่าง
บัลลังก์ปอก เนี่ย ทุเรียนนี่แบบมีอย่างสักอย่างนะครับนี่
เออ
ไม่ได้กินแล้วครับ
กินละขวางเนี่ย
ไหนลองจิ้มมาก่อน
อันเดียว โอ้มีเจ้าไหนเที่ยวได้เนี่ยนะ
หอม โคตรหอม
ตกอยู่กิโลละ100นะเจ้ากาส่งขนส่ง10 กิโล300 บาท แต่ถ้าเราจะสั่งน้อยกว่านี้ก็ได้นะเจ้าเดี๋ยว ต้องคุยกับเจ้าของเพจ โอเค จิ้มเตอะ
บ่มีสักอันครับ
มีสักอัน
ท่านผู้ชม
ขวางแหอัน
มันคือทุเรียนอีหลวงกอ ใช่ครับ
ยัง
เปิ้นบอกที่นี่นะครับ บ่ฮู้มันแต้บ่แต้บ่ฮู้ ตัดกว้าง
เฮีย เฮ้ย
นะครับ กว้าง
นี่มันกินได้อยู่
โอ้โห นิดเดียว
เนี่ย กินได้อยู่
เนี่ย เปิ้นตัดเนี่ยนะครับ
อื้อหือ อร่อย
แล้วก็
โคตรๆ
นี่ กรีดนี่ ตัดนี่ ปุ๊บ แล้วคราวนี้ก็ ผ่ากลางเลยนะครับ ก็แหน่ก่อน แหน่ดีๆ ก่อนนะ
นี่กลางก็แล้ว ชิมมาละ อื้อหือ แบบ โอ้โห สุดยอด
นี่มันต้องปาดแต่ ปาดให้มันเกือบถึงลูกเลยครับ ไว้ถุง
อื้อหือ
นี่ครับ
อยากจะบอกว่า สุดยอด
ฮะ จิ้ม
ก็กินเลย กินเลย
อืม
ถูกใจอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน อันนั้น
อันนั้นต้องรอสักวันสองวันก่อน
อันนั้นต้องวันสองวัน นี่ ฮ่าฮ่า งับ อันนี้กรอบนอกนุ่มในเลยครับ บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มใน มันจะมีกันนี่ มันเป็นหูล็อกก่อนนี่
มันแฝด ฟิล
ใช่กับมันแน่นะ ไม่
ลองมาละ
เพราะว่ามันมีนี่ไง
โอ้ นะ ไปจ้าจี้เขาไปน่าจะนั่นนะ มันจะได้ก็ได้ เขาไม่ได้กิน เดี๋ยวนี้เปียกทุเรียนมันจะคอยไหนนี่
หัวตัน
เนี่ยเหมือนจะมีอยู่นะ
หัวตันน่ะ
เนี่ย เล็กๆ เนี่ย มีอยู่ เหมือนจะมีอ่ะ
แต่มันอาจจะมีแบบกระปิดกระปรอย
มีน้องขอกินเอง นี่หนึ่งพูนะ เพราะว่าถ้วยมันจะได้เต็มเนาะ หนึ่งแก่น แน่นๆครับโหแน่น
แน่นเลยครับ
บ่เคยผิดหวังสักแก่นนะเจ้าร้านนี้
อันนี้ใส่ปาก
อืม
ใส่ปากตะกล้องครับ มันแบบผิดหวัง
อืม
มันช่ำ กรอบนอกนุ่มในอ่ะท่านผู้ชม
เหมือนเขาซื้อส้มบงอ่ะ เหมือนเนาะ อืม เดี๋ยวก็มากินกัน
นะครับ
จะปอกไม่ปอกกับแม่นะเจ้านี่ ใส่ใจเย็นไว้ชุ่ม
ใส่ตู้เย็นมันจะเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
น้องใส่ถุงไว้
ใส่ถุงมัดไว้
มันกับอันกับอัน น้องมากันน้อง
นี่เหมือนจะแข็งๆนะแต่แบบ
อร่อยอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ใหญ่มันเลยมันรับอะไร
เนี่ยมันปอกหมางามเพราะว่าเขาจะมือหยิบมัน มันหมางาม
แล้ว
นะครับ
ไม่มาใส่ปากน้อง นะ มันแต่ ลุงเมียกินหมด
นี่กับเซติตกนะครับ
มีกำลังใจปอก
ยัวยัวครับจะยัว
อันนี้ก็อ้าแล้วว่ะ
ใช่ไปเยอะแก
เฮ้ย ชุบโอ้โห นี่อีกแน่นๆนะครับสองภูเขาเรียกว่าสองภู
โอเค
เนี่ยครับ
ใจเนี่ยอยากกินแล้ว แต่ต้องปอง20 นาทีแล้วอ่ะ
รู้สึกว่ามือป้าป้าแสบหมดแล้ว
แค่นั้นน่ะ
ตัวไปกับหนามมันเนาะ
มันมีหนามเนาะ นี่อะไร มันต้องปาดออกแต่นะครับแบบอันเดียวมันแบบมันจะติดเปลือก เอาแหม เอาแหมกำ
นี่เดี๋ยวกัน ผ่านมาแซ่บเลยอ่ะ นั่น จ้ะจ้ะ เขาบอกว่าพี่ก่อนถึงกากันอ่ะอร่อยจริงๆพี่ถ่ายรูปลงเฟซ
แล้วก็อย่างก็ แกนนี้เขาอยากไปปล่อยก็
แต่แกนพ่อให้มันเอา
เอากะเป็นต้นละว่ะสองต้นละว่ะเนี่ยทุเรียนเนี่ยที่เอาไปเนี่ย
แต่ต้นมันขวดสูงเลยอ่ะเห็นไหม แล้วก็ขามันก็
นี่ครับน่าจะได้เห็น เขาจะแวะจะได้ให้มันงาม
ปอก เป๊ะเลยนะเนี่ย
เงียบไปเลยครับ
น้องมากะเดี๋ยวปิดจะให้รีวิวไปเด้อ
บอกว่าเปิดปอกกันจะได้
ผมมาได้ปอกแม่ได้มากิน นี่กับปอกไปเลยไอ้เปยของมันนี่เลย
นะครับ เงียบไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองวิจัยอันน้อยนี่พอ
แต่เป็นอาจจะปอกที่
แต่มันกินได้อยู่เนี่ยแบบกริบกระปิกระปอย
น่าจะมีอยู่อ่ะ
หนามแบบสวยมาก
หนามผมบอกเลยโคตรผมแหลมโอ้ย นี่ละนี่ละเออ กันนี่กิโล
มันจะเขียนบอกที่นี่ด้วย 2.9 โล เกือบ3 โล ถ้าเขาซื้ออย่างวันนั้น600ปลายเนาะ
600 ปลายอันนี้
นี่เขาเหมามา 10 โลอ่ะ
เออนี่เขาเหมา10 โลเนาะ
10โล 1,300อ่ะ
เฮ้ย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 
อืมอือหืออือหือ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเอาไปได้ เราต้องห้ามพลาดทุกช็อตนะจ๊ะ อร่อยจริงๆแข็งเหรอ
หึ
เดี๋ยว บอกปอกก้างไหวตลอด
<laughs>
มีเล็กๆน้อยๆไง กลิ่นอร่อยออก นั่น อันนี้มาประจับไปควางฮะ โอ้
อันนี้ขนาดกรีดน้อยๆนะครับ กรีดน้อยๆนะครับนี่ อุ๊
โอ้ย
อันนี้กรีดน้อยๆนะ
อร่อยจริงๆมา เนี่ย เล็กสุด
แม่งบ่เสียใจแล้วโคตรโคตรโคตร
ๆอร่อยจริงๆ
อ่ะ ดูครับดูมือโคตรไทย
ดูแบบแข็งๆนะแต่
ก็อีแบบ สุดยอดแล้วอ่ะ ถือว่าหน้านี่ ได้กินทุเรียนแบบอร่อยอร่อยครับ ถ้าเป็นภาษาเหนือกะลำ มันจะ
แต่แนะนำเลย
หวานหวาน
ว่าเนี่ยบะหมี่หวัง
หวาน เจ้านี่สุดยอดเลยครับเพราะว่ากินทุกปี
แล้วจะบอ กว่า
อยากจะเอามาขายด้วยซ้ำ
ต้องได้สั่งทุกปีแน่นอนถ้าเกิดว่ากินแล้วอ่ะ ถ้าเกิดได้ลองแล้วอ่ะต้องแบบ อยากสั่งทุกปี ยังแบบละความพยายาม ถ้าเป็นอันอื่นนะมันจะเป็นแฝบสีขาว
เนี่ยเนี่ย เนี่ย มันมีนะ อันน้อยๆอ่ะ
อืม แล้วก็อร่อยนะ
<laughs> เนี่ยกีบแค่เนี้ย
อืม
นึกว่าบ่มีนะมีครับ ไปแหมแล้วครับคนไทยอดใจบ่ไหว
จ้า อืม มันจะจืดนี่เขาหรือเปล่า
<laughs> อืมมันอร่อยอ่ะมันล้ำ อื้อหือแกกินไปอีกแล้วเลย
อืม
มอแล้วนะ มันจะเหมือนเจ้าอื่นอ่ะ เจ้าในเจียงคำ
อืม
ขนาดอันเนี้ย ยังหวานมันอ่ะ
อืม เราลองมาชิมปูเต็มๆกันเลย
ครับ เอามาลองกินกันเลยครับ นี่
อืมสรุป
กินคนเดียวหมดนี่
อืม
ป้าเมียฮักผมขนาดครับ ให้กินหมดนี่นะ
แกนหนึ่งอ่ะ มันได้ประมาณอี
ฟินอะ ฟิน บอกได้คำเดียว
กินอย่างกับฟินทุกอย่างแหละตัว
คนติดกรอบนอกนุ่มในนี่ ที่เปิ้นเขียนมาเฮ้อวันที่14นะครับวันนี้วันที่13บอกได้เลย มันกรอบ ขอวางก่อนนะครับ มันแบบได้อรรถรส
น้ำกินน่าอ้วน
ถ้าคนชอบ งอมๆเห็นน้อย ต้องละไว้แหมสักวันสองวันครับ มันจะสุกงอมกว่านี้ แต่นี่ผมชอบแบบกรอบนอกนุ่มในอะครับ อร่อย กินคนเดียวหมดเลยครับวันนี้ จะลองน้ำลายหน่อยนะครับ พอเป็นขางเจี๊ยบขางเจี๊ยบ เม็ดไหนหมูเอ๊ะครับ
เม็ดในก็สวยแต่น่ะสีน้ำตาลเข้ม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิป ด้วยทุเรียนครับผม แล้วก็ขอฝาก Facebook เปิ่นนะครับเนี่ย Facebook เปิ่นจื่ออย่างก็ราชาทุเรียนนะครับ แล้วก็สวนนี่สวน ผิงซัน ครับผม แล้วก็ Facebook เปิ่นจะเป็นทุเรียนผิงซันนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ลองค้นหากันพอ สั่ง10 โลเนาะ10 กิโลเปิ่นส่งให้ฟรีเนาะ
อืม
เปิ่นส่งให้ฟรีแม่นก็
1,300
เปิ่นส่งให้ฟรี แต่เปิ่น ต้องไปสอบถามเปิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับจะได้กับฝาก ช่องเขยเชียงคำด้วยนะครับเด้อ จะได้มีอะไรอย่างก็จะเอามาลงให้พร้อมไหมครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย